กูจะไปนอนไงเฮีย ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เปิดไลฟ์กัน ไลฟ์ใหม่ มาอะไรเฮีย
คนต้องค้นหาว่าอ๋อนี่ไงพลาเน็ต
มาแล้ว
มาแล้วโอเค
ตาโตมาแล้ว
ได้ยินเสียงไหมมาแล้วโอเค
ตาโตมาแล้ว
โอเค
This game มีเสียงดัง มีแฟลชไว้ด้วย
เฮ้ยตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยกด customize ไม่ต้องมั้งเพย์เลย
customize ไหม No need no need ไปไปไป
มีโอ้ยมีหลายภาควะเอาไงวะเอาภาคอะไรดีภาคหนึ่งนะ
play play เอาเชี่ยอะไรดีอะเอาภาคหนึ่งเลยคลาสสิกคลาสสิก
หนึ่งวันหนึ่ง
ภาคหนึ่งภาคหนึ่ง select select ไหนหนึ่งด้วยกดกดกด select select
ไหน ไหนหนึ่ง ไหนหนึ่ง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 
select select start start start
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง Five Nights at Freddy
อุ้ยเกมดีเกมดีเกมดี
เฮ้ยเชี่ยอุ๊ยเกมดีมากเลย เอา
spacebar ข้าม cutscene รัวๆข้าม
กระต่ายกูมาเล่นมา
cutscene เฮ้ย
กระต่าย
เล่นไงอ่ะมี shop ด้วยเหรอโอ้เฮีย Robux หมดเลยควยทอก
อ๋อเขามีปุ่ม skip ไอ้เหี้ยกูไม่ skip
เอ้ย NI แค่คำว่านิกเฉยๆไม่ได้พิมพ์อะไรก็ผิดแล้ว
ฮะเฮ้ย
คืนที่หนึ่ง
ไหนกูเป็นกูหน้าตากูเป็นไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้เร็วเร็วเมาส์เร็วมากไอ้เหี้ย
เอาเร็วจังวะเฮียกูจะอ้วก
โอ้
camera sensitivity เหลือหนึ่งพอ
โอ้ my god
ไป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 ทางนี้ทางนี้
อุ้ยเกมนี้เกมนี้พิซซ่าพิซซ่า ไรสัตว์
เฮ้ย วะ เป็นดีฟอสแบร์โอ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 
ถ้าหัวมันโยกตามการเดินวะไอ้เหี้ยคนปกติมันเดินแล้วโยกหัวด้วยเหรอ
ไปที่ออฟฟิศเพื่อเรื่องงานของคุณ
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อออฟฟิศอยู่นู่น วิ่งอุ้ย
เฮียกดเพื่อเริ่มงานว่ะ
ไอ้เกียกูยังไม่ถึงไอ้เกีย
อ้าว เฮ้ยเฮียตกใจหมด
<laughs>
แล้วไอ้นิกมันไม่ได้เข้ามา
กูปิดขังไอ้เหี้ยนิกเลย
เฮ้ย
ไม่ออกมาเข้ามาได้เลย
โอ้โห
พูดอะไรนิกก็นิกก็นิกก็เฮียมิวแม่ง
อันนี้อยู่ไหนอันนี้อยู่ไหน
นิกมันอยู่แล้วเนี่ยมันเข้ามาแล้ว
ไง เฮ้ยเราปิดประตูก่อนอันตราย
ไอ้นี่ไงไอ้นี่มันเต้นอยู่เนี่ย เหี้ยไฟ Five Nights at Roblox ไอ้สัตว์
มันจะสมจริงเหรอเฮีย
ตายแล้ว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  อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันหายไปตัวนึง
อะไรวะ
อะไรอะไรมีอะไร
มันหายไปตัวนึง
อ๋ออันนี้คือ host กดกล้องใช่ไหม
อะไรวะ
มันยังดูกล้องได้แค่ทีละคนไป
แต่กูไม่ได้กดอะไรทำไมกล้องมันขึ้นหน้าจอกูกูนั่งแม่งเลยเหี้ย กูอยากนั่ง
เฮ้ยกุญแจคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยห้องหนึ่งซี
มันบ่นคุยอะไรวะกูไม่เข้าใจว่าได้ไงเนี่ยเอ้ยแล้วทำไมใครมันแย่งกล้องกู
โอ้ย เออใครมันแย่งกล้องกูอะทำไม โอ้ยทำไมกูเข้ากล้องตลอดเลยวะ
อ๋อเราดูกล้องได้ทีละคน
ใช่มันดูได้ทีละคน
แล้วใครจะเป็นคนดูกล้อง
ไม่แต่กูไม่ได้ทำอะไรแล้วทำไมมันถึง อ๋อกด spacebar เพื่อเข้ากล้องเหรอ ใครเปิดไม่เปิดไอ้เหี้ย
กู เฮ้ยอย่าปิดประตูอย่าเปิด
กูไม่ได้เปิด
เปิดเปิดเปิดเดี๋ยวแบต
กูปิดกูปิดอยู่
ไอ้นี้ไอ้เหี้ยไม่เอาจริงเหรอ
มันหมดปะ
อ๋อเออว่ะ
เออเปิดแม่งหมดเลยเนี่ย
กดอะไรข้าม cutscene เนี่ยไอ้เหี้ยอยากรู้
มี cutscene เนอร์
ไม่ใช่ cutscene หรอ
ไอ้เหี้ยเกียเก็บไอ้ อ๋อกด spacebar เพื่อนี่ กูอยู่ประตูซ้ายกูอยู่ประตูซ้าย
โอ้โหเขียวคนน่ากลัวเลย
กูนั่งกูนั่ง
เกิดอะไรขึ้นบอกกูเดี๋ยวกูปิดประตูซ้ายให้
โอ้โหเฮียน่ากลัวอุ้ยอุ้ยเปิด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 เฮีย
ปิดแม่ง
คือเกมมันเล่นไงแล้วมันจะแบบว่าผีมันจะเดินได้เราต้องดูกล้องใช่ไหมถ้ามันมาใกล้เราเราต้องปิดประตูใช่ไหมใช่ไหม่
ใช
ไอ้นี่มึงใส่หูฟัง KSI เหรอ
ไอ้เหี้ย <laughs> ฝังแม่งเลยเอ้ยเหี้ยเอ้ยฝังไม่ได้
เฮ้ย
มันเริ่มงานยังไงมันต้องมีปุ่มเริ่มงานดิ
นี่ไง66%นี่คืออะไรเนี่ย เออ now
เราใช้พลังงานเปล่า
คุณอาจจะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเอาไอ้เหี้ยไม่ทัน
อ๋อมันเริ่มแล้วนี่หว่า
ไอ้เหี้ยแบตแล้วเหลือ65%ไอ้สัตว์ทำไมเหลือ64อะ
อย่าปิดประตูอย่าปิดประตู
63ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเออว่ะแล้วเราปิดประตูไว้โคตรนานเลยชิบหายแล้วเพื่อน
เราแพ้แล้ววะ เราแพ้แล้ว
ทุกครั้งที่เราเปิดประตูปิดประตูมันจะใช้พลังงานไหม
เฮ้ยเหี้ย มึงเชื่อไหมว่ากูไม่ดูกล้องวงจรปิดอะกูกลัว
กูดูกูดูกูดู
อุ้ย ฉันเผลอนะ
เฮ้ย ทำไมสองบีออมโปสเตอร์คิดกูตกใจแล้วมีหมีมายืนข้าง
โอ้
กูกลัวกูกลัว กูกลัว
มึงออกไปดูคนหนึ่งดิว่ามันยังอยู่ครบปะ
มา
ไหนออกแม่งให้หมดได้แหละไอ้เหี้ย
มันจะมีกี่ตัววะ
ก็น่าจะมีแค่แก๊งนี้ปะ ไอ้พวกยี่นี่คือเดี๋ยวมันจะเดินเฮ้ยมันเดิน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 
กูกลับ
วิ่งไม่ได้วิ่ง
โอ้ยยิงหวานไปแม่งหันหลังหนีหมดไอ้คุย กูเลยจะบอกให้ทุกคนถอยกูหันมาไม่ถอยก่อนคุย หายไปตัวนึงหายไปตัวนึงมันไปไหนแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่คาเมล่าห้าลองกดดูดิมันอยู่แคมห้า ไอ้เหี้ยกูโคตรเหี้ยเลย
เกมมันวิ่งไม่ได้เกมมันวิ่งไม่ได้เหี้ยเกมเหี้ยเกมมันโคตรเหี้ยเลย เพิ่งจะตี 2เองเราแพ้แล้วเหี้ย
มันหายไปไหนละ
โอ้โหกูตกใจหมดเลยว่าคือเค้กนี่ว่า
ไอ้ตรงนี้เข้าได้
เฮ้ยแต่โอ้โหมันเอาเหมือนเอาผ้าม่านมาปิดประตูไง
อุ้ย
โอ้วะ
หายไปตัวหนึ่งวะ
มันคงไม่วาร์ปหรอกมั้ง
มึงหาให้เจอดิมันหายไปตัวหนึ่งกับตัวม่วงๆวะ
อุ้ยเหี้ยวะ ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวม่วงเฮ้ยไอ้นิกมึงเปิดอะไรอ๋อเปิดกล้อง
ครับ ตอนแรกมันอยู่แคมป์ห้ามันหายไปไหนละ แคมป์สาม แคมป์สอง
ไม่กล้าดูกลัว jump scare
เฮ้ยอ๋ออีนี่มันเฮียนี่นี่หว่า ยังไง คือมันหายไปมันหายไปไหนอะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ กูไม่รู้
ไอ้นี่
อืม ไอ้เหี้ยบอกว่า
หมีกับเป็ดยังอยู่ที่เดิมแล้วไอ้ม่วงๆมันไปไหนวะ เอ้ากล้องดับว่ะเฮ้ยดับรัวๆเฮ้ยกล้องทางซ้ายดับรัวๆเลยมายัง
กูกลัว
ที่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็ดเดินแล้วเป็ดเดินแล้ว
เป็ดอยู่ไหนเดินทางไหน
เป็ดเหลืองเป็ดเหลือง
อุ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่ประตูซ้ายมืออยู่ประตูซ้ายมือ
ปิดประตูดิปิดประตูดิ รู้ยังไม่ต้องปิดเรามันมาใกล้กว่านี้ก่อนปะ
เปิดแม่งเลยเปิดยั่วแม่งไอ้เหี้ยอยู่ไหนไอ้สัส
มาแล้ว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 
สองสองปิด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 
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราแย่งกันผิดไอ้เหี้ย
ไปยังไปยังไปยัง
เปิดเลยไหม
นี่มันแคมหน้าประตูแคมหน้า
โอ้มา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขวางแล้วขวางแล้ว
ประตู
เฮ้ยขวาลงนะขวาลงนะ
มาเล่นกีตาร์แกประตูเลย
ขวาลงนะ
เปิดได้ยังเปิดได้ยังดูดิไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็เฮ้ยไอ้เหี้ยหมี
ไปแล้วเฮ้ย อยู่ข้าง
ไหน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 
ๆออกไปดูดิ นี่มึงดู
เปิดไฟก่อนนะ
มันไปแล้ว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  นี่มันเดินกลับแล้วมันเดินกลับแล้ว
ขังแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ มันไปแล้วไปแล้วไปแล้วจริงจริง เอ้าไอ้เหี้ยเป็ดหาย
เฮ้ย มันอยู่หน้ากู
แล้วเหลือแบต24%เองเอาแต่มันจะเช้าแล้วปะ6 AM คือเช้าปะ นั่งเลย จริงๆเกมน่าจะออกแบบมาให้เล่นคนเดียวนะ แบบนั่งอยู่ตรงกลางเฉยๆแล้วก็ดู
เล่นคนเดียวแล้วเรา จะมาเล่นใน Roblox เดี๋ยวเหี้ยเราไปซื้อเกมมันดีกว่า เกียบยาเกียบ
ไอ้นิ้ง ไอ้นิ้งมันมาแล้วไอ้นิ้งไอ้ปูปิดประตูซ้ายปิดประตูซ้าย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ปิดเลย
มาปะไม่รู้ เมื่อกี้เสียงมันเดินประตูซ้ายนะ อุ้ยเหี้ยกูตกใจเยอะเยอะกับกูฟังเคสอะไรของมัน
คืออะไรวะ <laughs>
เอ้าเป็ดมัน เดี๋ยวนะ เฮ้ยจอสายดับเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมึงอย่าดูจอตอนนี้นะแม่งซ้ำสแกนในจอไอ้สัตว์
เฮ้ยหายหมดเลย
อุ้ย
อ๋อนี่เป็ดอยู่บีอยู่หนึ่งบี อะไรอะแคมสามแคมสามมีหมาหมาป่ามันไม่เห็นมีตอนเริ่มเกมมันมีหมาป่าตรงเนี้ย ลองดูแคมสามดิมันมีหมาป่าวะ
เออเห็นมันกำลังโดดขึ้นมาอยู่
มาแล้วมาแล้ว
คืออะไรวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมามือกีตาร์มามือกีตาร์มามือกีตาร์มา
ใจเย็น
ฝั่งไหน
Hold on hold on hold on
เนี่ยตรงกูเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าขังกูไอ้เหี้ย
มันเดินมามันเดินมามันเดินมาปิดโอเค
อุ้ยมันมองหน้าอยู่
ดูกล้องดูกล้อง
ไอ้เหี้ยมันมองหน้าอยู่มันมองหน้าอยู่ แต่แล้ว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 
วางอยู่ ไปยังไปยัง
ไม่รู้
คือ
ไปแล้วจะหมดแล้ว
ไม่รู้
เราต้องเอาชีวิตรอดวะ
ถ้ามันไปแล้วเราต้องปิดเลย
กูไม่รู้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  มันมองอยู่มันอยู่ทางซ้าย
เฮ้ยโอ้ยเกือบตาย เพื่อน
เฮ้ย
แบตเหลือ 4%
แบตเหลือ 10% สาม
โอเคเราแพ้แล้วกูนั่งเลย
อุ้ยตกใจหมด
เรา
วิ่งอ่ะ
วิ่งออกขวาก่อนไหม เราตรงนี้มันเราไม่รอดแล้วนะ เราออกขวาโอ้ยไอ้เหี้ยชนะ
อุ้ย
ไม่โชว์ชนะว่ะเฮีย้
โอ
เทพเจ้าในการเล่นเกมฟาสเลย
โอเคพี่ซีด โควต้ากูหมดละ
พี่ซีเลยเหรอ
เย
พี่ซีดละโอเคละ
่
<sighs> โอเคพี่ซีด ฉันขอโทษ
เอ้ย บอกเฮ้ยยังไม่จบวิ่งหนีก่อนไอ้เหี้ย
ตอนเช้า ตอนเช้านี่ตอนเช้า
อ๋อแล้วมันก็เดินกลับไอ้นี่เองเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ทางนี้ไอ้เหี้ย
ไป exit สิ ไม่ใช่ครั้งนี้เหี้ย
ทางขวาม
อ้าวไอ้เหี้ยมันหลงทาง
อ่ะทางไหนเนี่ยไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อนี่เออทาง exit เออ your ship ไอ้น้อง
นี่คือรอดแล้วแค่นี้
รอแล
exit ได้เลย้
ว return to lobby เลย
เลย
เอ้ยแล้วแต่มึงแต่กูไกลปู
แร่
บาย
กวยดู สมกับชื่อไลฟ์อ่ะ
จริง
เกมเร็วๆเกมหนึ่ง
เดียวแล้วจ้ะ
ลาก่อน